สวัสดีครับผม Infinity ครับก็
แข่งกัน
วันนี้ก็อยู่กับผมคนเดิมนะ มันไม่ได้คนไหนหรอกมาช่องผมและบอลมันก็ไปนู่นแล้ว
เฮ้ยบอล
ผมจะมาปีนป่ายนะครับ1วันนะครับ อันดับแรกเราต้อง ไข่ นี่ครับโอริวคนเดิมครับโอริวคนเดิม
แต่ว่า วันนี้ พี่ทัศน์ฝากบอกว่า ไอ้อิน เกตุ
ฮะ
พี่ทัศน์บอกว่าไอ้ อินเกตุ
กี้ตู่ใคร
พี่ทัศน์
โอเค thank you เดี๋ยวไปจัดการมันหน่อย
ผมเพิ่งลงมาเมื่อกี้
อ๋อเหรอ ไอ้ทับยังอยู่ไหม
ยังอยู่
โอเค นี่ครับ
ผมก็บายบายพี่ทัศน์
ครับไป let's go อันนี้ภาพอาจจะไม่ชัดนะ โอ้โห คือมันแบบสูงมาก
ปิดประตูก่อนน้อง
คิดว่าไม่สูงใช่ไหมอะดู สูงจริงเลยอะ ครับ ไปครับ let's go เป้าหมายของผมก็คือตรงนี้นะเนี่ย ไป เกือบตกครับเมื่อกี้ เจ็บเหาะ ครับถึงละ ผมชอบมาแนวปีนป่ายครับตอนนั้น
ปีนป่ายตลอด ลองไปปีนต้นไม้ดิ ไปปีนต้นไม้นู่นอะ
โอ้ย เป็นไง ได้ เตะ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  ซิกมาบอย เอาอะไรอีกดี ตรงนี้นะครับ ผมจะไปสีฟ้าฟ้า
ปากกอมาให้เธอได้
อู้ ปะ
ดูคนที่อยู่บนมือดีดิ
นับน้องโอริวคนเดิมนะครับต่อจากเมื่อ
ใช่ใช่ดูแดกขนม
ของใคร
เฮ้ย ลดเหลือ6 บาท
ฮะ ใช่เหรอ ทุกคน6 บาท เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกล้องโฟกัสไม่ได้ ใช่ คือ6 บาท คืออะไรอ่ะ
มันลดราคา วันที่31เดือน12อ๋อ มันลดราคา ดูดิมันหมดอายุยังถ้าหมดอายุ
เนี่ย มีแต่คนชอบเผานะ เดี๋ยวกล้องกล้องกล้อง มีแต่คนชอบเผานะ แล้วมันก็เขม่าเพียบเลย
โอเค วันที่
ครับ
วันที่ 15 เดือน 1
ตอนนี้เรามาแอบถ่ายโอริวเขาเล่นกันอยู่นะครับ ครับ แจ๋วครับ เข้าไปละ แอบถ่ายนะครับ
ตัดต่อเลยเลยเห็น
ตัวอะไร ตัวนักเตะ รถติด จะเป็นมากที่สุดอะ
ซิกมาบอย มืดไหม ผมเพิ่มให้ ผมเพิ่มแสงให้ หนึ่ง สอนเด็กครับ มาคินสอนเด็ก